สวัสดีค่ะ พอดีมีฝันเพิ่มเติมนะคะ วันนี้คนฝันเยอะมากเลย ก็ก่อนเล่าก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันด้วยนะคะ ขออนุญาตเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวบอกต่อเพื่อนๆนะคะ เริ่มจากฝันแรกไปแบบไปเลยนะ วันนี้วันหวยออก ผู้หญิงฝันว่าในหลวงรัชกาลที่10มาเยี่ยมบ้านนะคะ บ้านเลขที่49 อันนี้ฝันเป็นมงคลนะคะ 49 ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีผู้ชายมาเยี่ยวใส่ห้องเยี่ยวเยอะมาก เลขที่ห้องเขานะคะ 2709 ฝันแปลกดีนะ อันนี้ผู้หญิงฝันว่ามีคนโทรมาทั้งคืนเลย เบอร์ของเขาเนี่ย 3739 แต่ว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเขาเห็นเลข 816 แล้วเขาก็ฝันว่า ขับรถพารถไปคว่ำทะเบียนรถ 3146 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าที่บ้านทำบุญแต่ไม่รู้เนื่องในโอกาสอะไร แล้วก็มีตำรวจมา เหมือนจะมาจับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่มีความผิด ตำรวจก็เลย เขาก็เลยเลี้ยงข้าวตำรวจนะ บ้านเลขที่ 31 หมู่ 4 ฝันว่ารถยางแตกแล้วเปลี่ยนยางนะคะ ทะเบียนรถ 5654 ผู้หญิงฝันว่าเพลิงไหม้รถตัวเองและรถพ่อ ทะเบียนเขาไม่ได้บอกว่าคันไหนของพ่อของเขานะ มี 9232 กับ 4550 โอ้ย ปวดเมื่อย อันนี้ผู้หญิงฝันว่า น้องแผงข้างๆ คือเขาไปขายของตลาดแล้วแผงข้างๆนะน้องก็ถูกลอตเตอรี่เยอะมาก ถูกทั้งลอตเตอรี่ทั้งเบอร์ลุ้นโชค ตอนหวยออกเนี่ยน้องเขาไม่อยู่ เขาวางลอตเตอรี่กับเบอร์ไว้ เขาก็เลยเอามือเอื้อมไปหยิบมาดู เลขที่เขาเห็นนะคะ 491005 แต่ในฝันเนี่ยเลขที่ออกคือ 49 กับ 10 อันนี้ผู้ชายฝันว่าพี่โรเบิร์ตสายควันมาบอกเลข 76 ผู้หญิงฝันว่ารถยางหลังระเบิด ทะเบียน 4741 อันนี้ผู้หญิงฝันว่าหวยที่เราซื้อน่ะผิด ในฝันเนี่ยเสียดายมากเลย หวยมันออก 236 ต่อมาผู้หญิงฝันว่าตาเสียเลยไปนอนกับยาย ถามยายว่าตาอายุเท่าไหร่ ยายบอกว่า 79 ปี คงไม่ออก 7997 หรอก เพราะว่าปีที่แล้วจำได้เลขฝาโลงย่า 197 อันนี้ผู้หญิงฝันวันพระ ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ราชินีรัชกาลที่ 10 มาทานข้าวที่บ้านชั้น 2 นะคะ ชั้นบนบ้านเลขที่ 149 อันนี้ผู้ชายฝันว่าจับกุ้งในน้ำมากิน มีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็นเลขเรียงเป็นแถวแนวตั้ง 7593 เห็นไหม 7593 อันนี้ผู้ชายฝันตอนตี 5วันนี้นะคะ ฝันว่าขนปลาเต็มรถกระบะเลย ฝันนี้น่าลุ้นมากเลย ขนปลาเนี่ยจะมีโชค แล้วใส่รถด้วย 54 ห้ามพลาดนะคะ 54 ทะเบียน 7454 เพราะว่าคลิปเมื่อเช้าที่ปังเล่าก็ 54 เห็นไหม คนฝันสีแดง แล้วก็อะไรนะ มีคนละเมอ แล้วก็ฝันว่าถูกหวย แล้วก็รถยางระเบิด อันนี้รถยางระเบิดมีอะไรบ้าง อันนี้ยางแตก มีที่ชนกันยางแตกก็มี 45 นะ 459 456 นะเลขมันกลับหัวอยู่ อีกคนยางระเบิด 4741 ก็ลุ้นๆดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปซื้อเลขกัน ก็คลิปนี้มีฝันแค่นี้นะคะ งวดนี้รวยไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ